ข้าวเหนียว
รอก่อนไม่เป็นไรลุงใจ
ไปไป
เอาไหมลุงใจ เนี่ยเจ้าดัง
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวบอลลูนเราก็ใส่ตรงนี้
เจ้าเนี่ยเจ้าดัง เจ้าดังใน TikTok
อ๋อ
เนี่ยเจ้าของ สวัสดีครับ
ชิมดูก่อนได้นะจ๊ะ
เอาไหมลูก
ชิมดูก่อนนะชิมดูก่อน
ได้แล้ว
มีอะไรบ้าง
ข้าวเกรียบเห็ด
ขอบคุณค่ะ ดูก่อนได้เลยนะจ๊ะลูกค้าชิมดูก่อนได้เลยนะจ๊ะ
ข้ามทุ่งลอย
เอาไหมเอาไหม
อ๋อ
เอาเลือกมาเลือกมาเร็ว แม่ค้าเลือกให้หน่อย สามถุงร้อย
เนาะเดี๋ยวมาส่งไปให้นะคะ ผสมเนาะ
ได้แล้ว
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวก็
ไปไปดูบอลลูนกัน
นำทีมไปร่วมส่งบอลลูนรอบสุดท้ายรอบนี้เรียนเชิญครับที่ฝั่งบริเวณด้านหน้าหลังพระบรมรูปครับ
ลุงใหญ่ไปหน้าลานเลยไปหน้าลานเลย กลับไปเลยบอลลูน
ถอยหลังออกนะครับถอยหลังออกจากเส้นขาวแดงนะครับ ไฟที่อยู่ใกล้กับทีมงานที่เขาใช้ในเรื่องของลมและไฟจะเดินบอลลูน
มีเป็นสิบลูก
ถอยออกเลยครับถอยออกให้หน่อยเลยครับ คุณลูกค้าครับให้บอลลูนเดินทางไปประจำจุดก่อนนะครับให้บอลลูนเดินทางไปประจำจุดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณลูกค้าได้ถ่ายรูปกันให้ผมได้ให้สัญลักษณ์นะครับหรือว่าสัญญาณก่อนเพราะฉะนั้นครับขอความกรุณาหลบให้บอลลูนเราไปประจำจุดก่อนครับ ลูกเป็นอุ้ยบอลลูนตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะลูกอะไรครับตัวอะไรนะ นะรู้ได้ไงอ่ะ
ไหนขาแดง
รู้ได้ไงครับ
เพราะว่าผมชอบดูการ์ตูน
อ๋อผมชอบดูการ์ตูนที่อยู่ ก็เลยรู้ว่านี่คือตัว มาโอ้โห ตั๋ว วี ไอ ผมนี่แน่นทุกวัน ตั๋ว วี ไอ พี คือตรงไหน ตั๋ว วี ไอ พี คือบันไดทางขึ้นไปยังพระบรมรูปนะครับของรัชกาลที่ห้า สบายดีไหมครับทุกคน ตั๋ว วี ไอ พี สบายดีไหมครับ หากพวกเรากำลังสบายจนตบมือพัน โอ้น่ารักจริงๆคนหาดใหญ่จริงๆน่ารักมากครับ โอ้โห อะไรครับพี่ทำไมยังไม่ตอบ ด้านบนครับส่วนฝั่งโน้นเขาแน่นอ่ะเราก็อยากจะขยับมาฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งโน้นเขาเป็นร้านค้าเนาะเราเอามาอยู่ฝั่งนี้กัน เอาละครับ บอลลูนพร้อมประจำจุดทุกจุดแล้วครับ เพราะฉะนั้นกฎกติกาสำหรับการถ่ายรูปคู่กับบอลลูนครับคุณจะถ่ายรูปแบบไหนคุณสามารถถ่ายได้จะยืนใกล้ชิดจะยังไงก็ได้ครับเดินทาง
พี่เพิ่มมาเร็ว
ตอนนี้ไม่สมควรช้าแล้วครับ
ไอ้เพื่อนก็เข้ากล้องด้วยเลย
ถ้าพี่มาสักประมาณทุ่มสองทุ่มพี่จะเดินไม่ไหวเลยครับแน่นสนั่น
มาเร็ว
ไม่นั่งแล้ว
เลยครับ
หนึ่ง
ฉันฉันไม่นั่งแล้ว พอได้แล้วมั้ง
ลูกค้าที่เดินถึงต้นน้ำทุกท่านครับจากที่เดินเข้าสู่จุดพักนะครับผมเห็นคุณลูกค้าใส่ทิ้งขยะลงพื้นกันเยอะมากเลยครับท่านใดที่นำขยะมาทิ้งที่จุดทิ้งขยะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะในสวนสาธารณะนะครับเล็กคนน้อยเอามาทิ้งที่จุดทิ้งขยะนะครับเรา
เออสุดๆมันมีมามาดูบอลลูนครับวันนี้เราจะมาดูบอลลูนแล้วจะป๊าป๊าได้สนุกแล้วป๊าป๊าได้ได้จับพายแล้วมีบอลลูนครับมาดูจิบได้ครับ
เก็บแล้วครับ
ใช่ครับวันนี้เดี๋ยวมาใหม่ใช่ไหมครับ
ป้าป้าถือให้ป้าถือให้
เดี๋ยววันนี้มาใหม่ใช่ไหม
มันใกล้ไป มันใกล้ไปอย่างนี้ถอยมาอีก
เดี๋ยวมามาเดี๋ยวมามาใหม่หน่อยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวมาใหม่แล้วตามมันจะขึ้นมาอีกใช่ไหม เห็นไหมมีไฟด้วยนะเห็นไหม มีไฟ ลองบัง อะไรปะ ป้าขอถ่ายดูดูสิ ฮัลโหลเดี๋ยวจะมาดูไฟนะพี่จะดูไฟแบบนี้เลยค่ะ ตามมาถ่ายตรงนี้นะ
ไฟสวยไหมครับ
ไฟสวยครับมาจะถ่ายอยู่ตรงนี้เลยครับ
อ่าถ่ายดูนะครับนี่ไฟครับ
ตรงนี้ด้วย
ไหนครับไหนครับ
เห็นไหมครับ น่าจะนะครับ แล้วแล้วไหน เออ แทงไงชี้
ดูอุโมงค์
ใช่ครับ มีไฟมีไฟสวยทำไมมีไฟเยอะๆจังเลยครับ
อ่าครับมาครับ
ดาวสีเขียวครับ
อ่าสีเขียวครับ
ขึ้นไปข้างบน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 ป้า เนี่ยป้าพี่จะขึ้นไปข้างบนครับมาดูเจ็บแล้วครับ มาดูเจ็บแล้วครับ เห็นไหมครับเห็นไหมสวยไหมครับ สวย